อันนี้มียัง
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าโอ้ปลาร้าบ่เด้อ เหมือนปลาแดกแล้วเจ้าอันนี้มียัง
บูฮู
บ่ฮู้โอ้บ่เคยกินบ่นี่น้ำปลาเด้อ
ดู
อันนี้มียัง
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อย
น้ำมัน
โอ้น้ำมันน้ำมันอันนี้มียัง
ปองป้า
เอออันนี้มียัง
ยำ
ยำยำรู้จักคนยำยำเอออันนี้มียัง
มาที่จู่ น้ำนม
น้ำนมอันนี้มียัง
น้ำตาล
โอ้อันนี้มียัง
บูฮูแหละ
โอ้โหเลย
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruDoi อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้เนาะพี่น้อง KruDoi กับบ่าวลี่เนาะก็เป็นมือแรกมือทำอิฐที่ว่าจะคือนำทีมงานของบ่าวเตียงทองพี่น้องเอ้ยไปช่วยเหลือผู้คนที่ว่าขาดเคินทุกข์ยากพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ KruDoi กับบ่าวลี่ก็อยู่ในรถของบ่าวเตียงทองพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
โอ้ยสบายดีเด้อสบายดี
โดยน้องมี่เนาะพี่น้องก็ตอนนี้ก็คือทีมงานของพวกเรากำลังเดินทางที่ว่าจะไปบ้านแกนค่ำเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วพี่น้องเอ้ยเนาะเส้นทางก็จะประมาณนี้พี่น้องคือเก่าคือเดิม
โอ้ขึ้นไปผู้ว่าเบาดีกูคิว
บ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้น
โอ้
ถ้าว่าฝนบ่ตกนี่สิพาเข้าไปหาหลายครอบครัวอยู่
แม่น
ลำบากหาแห้งอะเนาะผู้ใดเนาะ
โดยนั่นแหละแต่ว่ามัน
มันมันไก่บ่
มันกลับบ่ได้ไกลแต่ว่า
เรื่องไกลกับบ่ไกลแต่ว่าเส้นทางที่ว่าเราจะเข้าไปมันมื่น
อื
มันมันเป็นดอยแล้วก็มันเป็นดินเป็นดินเหนียวเป็นดินเหนียวแล้วก็มันมื่นช่วงยามฝนนี่ไปก็ค่อนข้างยาก
แต่ฝนฝนหยุดจักมือจักอันนี้ก็สิใช้อยู่เนาะดินมันเป็นแบบดินดากแดงๆเหลืองๆหั่นนะวะ
แม่นแหละ
อืมแต่ว่ามันแบบที่แหละแต่ว่ามันฝนฝนถ้าว่าฝนบ่ตกสักมือสักสองมันมันก็สิ
แม่น
ใช้อยู่
โดย
อืมที่ว่าแล้วขึ้นดอยมันชันโอ้แต่ว่ามันทุกข์ยากแฮงบ่
โดย
อืม
ที่ว่าไปบ่ได้เลยแหละ
อืมรถรถอีแท็กไปได้บ่รถอีแท็กไปได้
รถรถรถที่แตกไปได้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นรถอีแตนนี่ก็ไปบ่ได้คือกัน
นำรถแตกๆรถอัน
แม่นแหละรถไถนารถไถนานี่ไปได้
โอ้
ป้าเถอะบ่นี่เพิ่นกำลังลกกะโอ้กำลังดำนาเบิ่นลกกะ
โอ้กำลังดำนาแล้ว
ทางขวามือนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นนาอันนั้นเด้ผู้ใด
นาว่า
นา
นาหวานนาเกินว่าเขากีบเดียว แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นวะ
นาหวาน
อ๋อ
เอาข้าวมาหว่านลงไปเลย
แต่ว่า เสือเข้าตัวนี้มันจะต่ำเด้บาวลี่แม่นบ่
อ่าแม่น
มันจะประมาณคืบนึกหนึ่งคืบหนึ่งนี่แหละ
หน้าข่อยก็หว่านคือกัน หว่านเอาเบิดเลยเบิดสองทุ่ง
อืม
นี่แหละ
ใส่ใส่จักรบ่ยอด
อืม
บ่นะหว่านคือเราหว่านกล้านี่แม่น
หว่านเลยเนาะ
อืม
หว่านให้มันห่างๆนั่นแหละเราหว่านห่างๆอ่าให้มันเวลามันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็แตกกอมันก็เจือกันเลยบัด
อืมโอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็มาฮอด ก็คืออยู่ที่บ้านแกนคำเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ก็เป็นเคสที่หนึ่งพี่น้องเนาะที่ว่า ครูดอย กับบ่าวลี่ พาก็คือทีมงานของบ่าวเตียงทองมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเป็น บ้านหรือว่าเป็นเฮือนของน้องนุ้ยพี่น้องเนาะ เป็นบ้านที่ว่าบ่าวลี่เคย ตั้งให้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องนุ้ยยังบ่บ่อยู่เฮือนพี่น้องเนาะ บ่าวลี่กำลังบอกว่า กำลังบอกให้น้องของน้องนุ้ยไปเอิ้นน้องนุ้ยกับแม่มาพี่น้องเอ้ย ทีมงานก็จะมานำกันหลายคนพี่น้องเอ้ย
ก่อนเราจะเห็นเพิ่นนี่คือน้อง ผักบุ้ง
ไป
อ๋อขายยางไปพุ่นแหละตามหมู่บ้านพุ่นแหละ
นำกัน มานำกัน
นี่
สบายดีเด้
สบายด
อสบายีดี
พี่น้องเนาะ
เนาะ ครูดอยนำเนาะ
กับแม่พากันจาก
อ่ามาพบมาเจอกันแล้วบาดนี้เนาะก็เห็นแต่
โดย
มาเบิ่งยา
ในคลิปพี่น้องก็ติดตามเบิ่งอยู่
ไว้ทั้งผัวเมียเลย
อ่าก็มาพ้อกัน
แล้ววิญญาณก็เป็นแบบ
ตรงปกคือทางบ่ยาวเว้าอยู่
เขาเอิ้นว่าคนจริงใจได้นี่ แบบหน้าตาบ่มีการเปลี่ยนแปลง
โดย อ่า
<laughs> นี่พี่น้องเนาะโดยสบายดี
แล้ว อืม
บ่ต้องพกปานใดครับ
บ่ต้องปกตรงปกอยู่
<laughs>
ปลูกยาวเข้าดีอ่า
สมคำล่ำลือเนาะสมชื่อบ่าวยาวพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
ตะกี้บ่ได้จ่อยแบบนี้ก็
ห่างเลยเนาะแม่น
ตะกี้เป็นคนอ้วนๆอวบๆหน่อย
ถือว่าหนักอยู่เด้
ตอนนี้ก็คือบ่าวเตียงทองกับบ่าวลี่ ยังไปลมก็คือพ่อของน้องนุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือพ่อของน้องนุ้ยเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้แม่นแบบบ่ฮู้แบบ
ไปซื้อเคมีนะ
แบบบ่ฮู้มันหยังเลยนะพี่น้องเนาะแบบว่าลมบ่ฮู้เรื่องเลยนะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นไปหาหน่อมา
ก็ว่าเด้ แต่ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดก็ไปกินหยังก็ได้เบิดเนาะแต่ว่าเว้าบ่รู้บ่
แม่น ก็ ก็พอเฮ็ดได้ แต่ว่าก็บ่ได้คล่องแคล่วคือปกติหั้นน่ะ
พ่อเพิ่น
คล้ายๆกับ
อ๋อ
คล้ายๆกับที่ว่าแบบ
แบบ
อนุญาตเป็นแบบ เป็นคนแบบบ่ค่อยเต็มร้อยหั้นนะ
อืม
ซึ้งเลยเนาะ
เสียสติไปเลยเนาะ
โดย
แต่กี้ก็คนปกตินี่บ่
แม่น
โอ้นี่ลูกยังหูแบบเอาขนม
เออ
โอ้
มาให้
เอาขนมไปให้
เออ
พี่น้องเอ้ย
เอาขนมมาให้พ่อ
เออ
แต่กี้หั้นครอบครัวเพิ่นนั่นไปรับจ้างอยู่สวนกล้วยจีน
เออ
ไปเฝ้าแบบไปนอนไปกิน
เจ้า
ไปฉีดยาไปมาหยังแบบเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหั้นแบบ
อือๆๆ อือๆๆๆๆ
เขาเจ้าแบ่งให้เป็นโซนเป็นโซนเนาะ
อื
อื
แล้วบัดทีนี้ก็
ม
ม
ถูกยาป่วยทั้งพ่อทั้งแม่ แรงงานหลักก็คือมีแต่แม่ตอนนี้น่ะ
ณตอนนี้นะ
เมีย แม่น ผู้เป็นเมียหั้นเบิ่ง เลี้ยงทั้งผัวเลี้ยงทั้งลูก
อืม
คือว่าเนาะกำลังผู้หญิงผู้เดียวเนาะ
อืม
ก็บ่ไหว
แม่น
ตนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่จักความสิเว้า
เนาะ
เราเว้าบ่ได้มีแต่ท่าแม่กับลูกเรามาหั้นแหละเฮ็ดได้
อ๋อเว้าบ่ได้บ่
เว้าบ่ได้เดะได้บ่ตูนเฮ็ดหยังบ่ได้เดะได้
โดย เว้าบ่ได้
เออ
แต่ว่าเราเราคือจักไปหาหน่อไม้เนาะ
แม่น เอาฟืนไปตัดไม้หาหน่อไม้ได้
หน่อไม้แบบนี้บ่เรากินน่ะ
โดยแม่นแหละ
อ๋
<laughs>
แต่แต่
เจ้า
อ
ของเรากินหั้นเราจะขุดเอาในดิน
เออ
ตัวตัวตัวนอมันยังอยู่ในดินอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้คือใหญ่มิดดินแล้วตัวนี้เบิ่ง
เออๆๆๆๆ เออก็บาปเด้เนาะไอ้คือเป็นจั่งซี้
นี่พี่น้องเนาะก็อันนี้ก็เป็น
ไปถาม
น้องของน้องนุ่ยเนาะสบายดีสบายดีอ้ายสบายดีชื่อเมื่อ
หมอน้อย
ชื่อหยังเออชื่อเนียมพี่น้องเนาะ
ครับ
น้องของน้องนุ่ยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็
เฮ้
บ่าวเตียงก็นี่เอานมเอาขนมเอานมมาให้น้องเพิ่นกินพี่น้องนี่
รอพี่อยู่ รอพี่อยู่นะจ๊ะ
เบิ่งจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ยนี่
ฮะเออก็บ่ได้ว่า
นี่ สุดความจอย
บ่แต่แต่ปลายมันเบิดได้ครับ
แซ่บ แซ่บกินนมแซ่บ
ปลายมันน่ะหล่นเบิดเลย
เอ่อโทษพี่น้องเนาะขาดสารอาหารพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็คือแม่น้องนุ่ยกับน้องนุ่ยบ่อยู่พี่น้องเนาะแล้วก็น้องเนียมก็ยังน้อยแล้วก็พ่อก็แบบคือแบบคนบ่บ่ร้อยนั่นพี่น้องเนาะก็แบบบ่ฮู้หยังเลยนะพี่น้องเนาะลมก็บ่ได้หั้นนะก็เลย
นั่นมาก่อนฮะ
บ่สร้างเฮ็ดจะใดพี่น้องเนาะก็ได้มีแต่รอท่าเดี๋ยวนี้เนาะ
ลงลงในไลน์บ่โอเคโอเคติดตามติดตาม
นุ้ยอยู่มั้นุ้ยอยู่มั้
ดึง
เกยนะกาย ยกเอ้ยนะกายเอ็ม ยาวเลยยาวเลย ไป เกยนะกายเนอะขนมปกี้ละขนมปกี้ละเกยตายกายเนอะ อ๋อไป
คือทำ
ไป
แต่ว่าแต่ว่าทางมันยากบุกบ่
ไวไวเนอะ
นั่นนะบุกบ่ เออ ต้องถามเห็นนะ
ไวไวเนอะเนียม เนอะเอ้ยนุ่ยกายไวไวเนอะ
อืมเราว่ามันอันนี้มันอยู่ในเฮือนอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังบอกน้องเนียมไปเอิ้นน้องนุ่ยมาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือแต่ละคนรอท่าพี่น้องกำลังบอกน้องเนียมไป
ยังอยู่เลย
ไปเอิ้นน้องนุ่ย
ใช่ครับ เว้ากันอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้เหยียบนี่อันตรายเด้
มาดีเด้อ
โดยรอบสองพี่น้องเอ้ย
สองสองสองบ่
โดย
พอเราเลยเว้าบ่ได้เลยบ่
อันใด
พอเราเว้าบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ก็บาปเนาะ
ย่างก็เป็นแบบนี้พี่น้อง น่าจะเป็นแพ้สารเคมีเนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่สวนกล้วยนี่โอ้โทยานี่หลายสุด
เออ ทำลายประสาทเนาะ
แม่นแม่น
อ่า สบายดีก็ลูกสบาย
นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เออ
ส่งโฟกัสที่ส่ง
<laughs>
ส่งงาน
ข้างแน่นี่เนาะ
เออ
<laughs>
แม่เพิ่นนั่นบ่อยู่
มากับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
น่าจะไปให้
ผู้รู้เรื่องนี่เฮาก็จะเอาข้าวเอาน้ำมาแล้วให้อ่า
ให้ โดย อันนี้ล้มได้อยู่
โดย
เอ
ผู้
นุ้ย
อ
เอื้อยนี่แหละ
นุ้ยให้เพิ่นเอาให้โอ้
โอ้มามาแบ่ง
ป้าโธ่
มาแบ่งหมู่
น้ำใจแบ่งหมู่
เอ
เอาเลยเอาเลยขอบใจ
อืม
อ
นั่นเด้
โอ้พุ่น
เออ
อืม
ตัวเองยังบ่ได้กินซ้ำได้หั่นน่ะ
อ่าแบ่งให้หมู่ก่อน
เออ
ได้ลูกละ
คือดีแท้เนาะ เจ้าของบ่ได้กินน่ะแบ่งให้หมู่ก่อนแหละ
อืม
เออเอาๆๆๆ
แบ่งให้หมู่
เออๆๆ
อืม นั่นน่ะ
เออ เอาๆคือบ่เอามาจับมาเบิดถุงโลดลูก หิ้วมาถุงหนึ่งเลยก็แล่นลงไปลงมาก็วินหัวลงตึงซื่อๆได้หั่นน่ะเออก็แบบนั้นเลยเฮ้ย
อืม
เออ
ไปไปยังบ่ทันได้
เออมาพี่มาเอา
โอ้ยส่งเนาะนางเนาะ
อืม
เสือได้น่ะเนาะ เสือเฮ็ดส่ง
อืม
เบิ่ง
อืม
อืมเจ้าของบ่ได้กินจักคำ
อืม
แบ่งหมู่ก่อน
เจ้าของเขาบ่ได้กินเลยเออ
โดย
โอ้
เออใจดีใจกว้างเนาะ
เนาะ
โดย
อืม
โอ้ได้กันทุกคน
เลย
ประทับใจและครั้งแรกที่มาช่วยเหลือก็เอาขนมให้เพิ่นน่ะเพิ่นจับมาปึ๊บน้องน่ะ
เออ
โดย
อืม
เพิ่นจะบ่กินเพิ่นจะให้พ่อให้แม่ก่อน
เอ
น้องนุ้ยน่ะ
ออีหล่าเพิ่นนี่นะ
โดย
ให้มาให้พูดในลูกให้ให้ให้เพิ่นในพูด
เออเพิ่นเพิ่นนี่นะ
เพิ่นก็อยากคือกันนั่นน่ะแบ่งให้เพิ่นนะ
เออ
เออเออขอบใจนะแม่เออ
เออ
เออ
อืม
เออ
เออเนาะเอาขอบใจขอบใจ
เนาะอีได
เออ
อืม
อืม
อืมฮะ
อ่าให้เพื่อนนำ
อืม
เออขอบใจลูกขอบใจขอบใจโอ้ขอบใจเด้อ
แบกเบิดเลย
เอาให้อีกโอ
อืมมันหน่อย้บ่
ให้เบิดน่ะให้เบิดน่ะ
บ่อิ่ม
อืมอ๋อ
โอ้ยขอบใจลูกหลานใช้เจ้าได้กินแหละ
อ่าถูกขอบใจ แล้ววับหมดบัดนี้น่ะ
เจ้าของบ่ได้กินซ้ำบาทนี่
เช็ดเบิดเลยมัน
อืม เอาขอบใจขอบใจเด้อนางเด้อ
งามบ่ดี
ใจงามงามงาม
เนี่ยเนี่ยเข้ามาพี่ไว้มานั่งนำมือไว้
อื ม
เอากับบ่ได้กินเนาะพี่น้องน้องเพิ่น
อืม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 
เอาละอ่ะ
เนาะ
อันนี้อ่ะ
สิแจกนมพร้อมบาทนี่
เออ
อืมบ่นมกล่องเดียวคือสิบ่แจกแล้ว
นุ้ย นุ้ยนั่งอยู่ในไปฮ้อนไป
ไปเข้าในพุ่นลูกหล่ะ
อืมไปเข้าในพุ่นลูก
เข้าในเฮือนไป
เออเมื่อย
เมื่อยแฮงเออเมื่อยแฮงบ่เออนั่งลงนั่งลง
ตอก
แม่ไปหาข้าวกินบ่รู้จะให้ลูกเอากินขนมซะเอากิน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 อย่าให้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 
โอ้ยเนาะ
มาเลยน้องเอ้ย
น้ำตาคู่พึกบัดนี้โอ้ยกินลูกกินกินกินอย่าให้อย่าให้โอ้ยเนาะอืมกระบะเด้
ตาอีตน
พอแล้วก็เว้าบ่เป็นเนาะ
เออพ่อก็เว้าบ่เป็น
แม่น บ่บ่ได้เลย
แม่น
ว่าปลากึกบ่หรือว่าจั่งใด
แล้วก็ยังน้องยังน้อย
แม่นแหละ
แพ้สารเคมี
แม่น
อืม
อา
เพิ่นไปรับจ้างอยู่สวนกล้วยแล้วก็แพ้สารเคมี
อื
เป็นเลย
ป่วย
ม
โดย
อย่าให้อย่าให้อย่าให้อืมเจ้าได้เจ้าได้ข้าวเจ้าสิเซาให้บ่บ่ลูกเจ้าได้ข้าวเจ้าสิเซาให้บ่เอาบ่ข้าวหึ
เอาเอาเอาให้แม่
เอาให้แม่โอ
แม่
แม่ไปตัดฟืนกำลังแม่กำลังสิมา
้ โอ้แม่ไปตัดฟืนกำลังสิมาโอ้ยเนาะเออกินลูกกิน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 
อืมแบ่งให้น้อง
อืม
เออกินแล้วเจ้าน่ะน้องจะกินเบิดสามกล่องล่ะอากระบาบกระเบาะพี่น้องเอ้ยไปซะเราก็บ่เว้าหลายใยกันห่างแล้วไปเอาเครื่องมาให้
มีโดยมีแต่เจ้าข้าวนั่นละมาให้ทางอีหล่าเพิ่นเนาะ
อา โดยๆๆบ่เตียงสิเอาฟืนเอาไฟถุงยางชีพแล้วมาให้เลา
โดยโดย แบบพี่น้องเอ้ย
อ่าพี่น้องอีตนเพราะว่าข้อมูลก็ทางเบาลีก็ได้ได้ถ่ายมาหลายแล้วเราก็บ่ถามหยังหลายก็รู้แล้วล่ะเพราะว่าก็อ่าแน่นอนแล้วเรื่องทุกข์เรื่องยากนี่แน่ๆแล้วพี่น้องเอ้ยอ่า
โดย
แต่อีตนมีแต่ว่าเราสิเอาเครื่องมามอบให้เพิ่นเลยอ่าเพราะเพิ่นก็โอ้ยกระบับกระเบาะเด้อลูกเอ้ยอืมเอาปันกันกินปันกันกินปันกันกิน
โดย
โอ้วงมือ
ไป
ฟองแผ่น
ของเจ้าหั้นแหละลูกเออ
ดีใจ
อาดีใจแล้วบาดนี้
เออโอ้แบ่ง
อา อ่
นุ้ย
กันละ
าแล้วกินกินกิน
โลโป้
อืม
กินกินกินก่อนเจ้าน่ะกินก่อนให้แต่หมู่กินนำ
ยังบ่ได้กินซ้ำนะ
เบิดแล้วหั่นน่ะเจ้าของบ่ได้กินให้แต่หมู่
หนึ่ง
อื
อืม
มบ่แปลกดอกเฮือนเจ้าจังห้างกงโยงอยู่น่ะ
แบ่งหมู่เบิดแหละ
ให้หมู่เบิดแหละ
งัวงัวเฝ้า
อื
งัวเข้าหมด
ม งัวเข้าเบิดแล้วมัน
อืม ตะว่อง
จะว่าผาไม้นี่ก็หักไปให้หมู่บ่จัก
เนียม เนียมตะวันอาทิตย์
ออกก่อนลูกเอ้ยออกก่อนออกก่อนลูกออกก่อนอ่าตัวจักหน่อยก็ลายนะจักหน่อย
อืม
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแน่เบิ่งนอเพิ่นว่าติฮักคักเดียว
หืม
ผักกระจาดเพิ่นน่ะ
อืม
ให้พ่อ
เออเอาไว้ให้พ่อจะกินนะลูก
เออ
อื
ไปดูจ้ะ
ม
โอ้ยพอ
มา
เอา
เบิ่ง อ่า
บ่เตียงกับขึ้นไป
เอาไฟ
นั่งพี่แม่นุ่ย
ละมาพี่นั่งมาพี่ลูกล่ะ
นุ่ยนั่งพี่นั่งพี่
เออมานั่งสิมา
มานั่งพี่ก่อนลูกเอ้ย
เออ
อืม
เอามาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาบัดนี้เจ้านั่งลงก่อนนั่งอ่าอ่ามีแต่ว่าอยากให้ทั้งอีหล่าเด้อขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยทั้งพี่สิริวัลเด้อล่ะเด้อ
แม่แม่ว่า ลูกไงมาให้ให้เอาให้เอากระสับบางทีมาให้เอากระสับเลยเออแบบนี้
แบบไหนลูกล่ะ
แม่ว่าจะนี้ว่า ว่าเบาลีมาซื้อให้จะสับปากเลยเนอะแบบนี้
เออ
เพิ่นก็เลยดีใจ
อ่าอ่า <laughs> อ้าวพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้นำข้าวของเนาะนี่ก็เป็นข้าวเหนียวอ่าถุงห้าโลอ่าสองถุงก็สิบโลเนาะพร้อมกับมีและมีแก๊สหนึ่งแล้วก็ขนมพี่น้องก็ได้อ่าซอยเพิ่นเนาะ
อันนี้ค่ะ
เอาขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ
อันนี้คือแตก
หืม
แตก
อ่ะแตกเลยเนาะ
อืมเอาเฮ้ย
อื
เออไปตำหยังอันนั้นเนาะ
ม บ่มีแนวตำดอก แตกมาแต่เขาพุ่น
แตกแล้ว
โอ
อืม้
โอ้โอ้โอ้เอาไว้ก่อนเถอะเฮ้ย
ไว้แล้วไปเปลี่ยน
อ่าแม่นแม่นค่อยเอาไปเปลี่ยนเนาะ
อืม
อ่ะโอเคสันบาทนี่เนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเดี๋ยวตั้งอ่าบ่ตูนก็สิได้ขอจบคลิปแล้ว
ตอนนี้ก็บ่าวเตียงทองกำลัง ประกอบไฟพี่น้องเนาะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่ว่าจะให้กับน้องนุ่ยพี่น้องเพราะว่าเฮือนของน้องนุ่ยนี่บ่มีไฟพี่น้องเนาะนี่
แป๊บหนึ่งนะลูกเด้อ
โอ้โธ่
ใจเย็นๆรอสักครู่วัยรุ่น
ทางข้างเบิ่งฟ้าก็โปดเพหมดแล้วพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ว่าบ่าวลีเพิ่นมาตั้งให้พี่น้องเนาะ คือ เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าให้บ่าวลีเป็นสะพานบุญมาตั้งให้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งก็คือบ่าวเตียงทองกำลัง ต่อฟืนต่อไฟพี่น้องเอ๋ย
มา ฮะ
เปิดอันแดงสิ
โดยโดยโดยอันใดก็ได้ลูก มา ไปเรียบร้อยบานนี้
ไปติดตั้งเพิ่น
เคยเปิดบ่ ฮะ โดยอ่ะลองเบิ่งอ่ะลองเบิ่ง
เปิ้นหน้าใส่
อ่าลองเบิ่งอ่ะอ่ะ
เอาอวยซ้ายอูไปซ้ายอู
อ่าเด เรียบร้อยใช่ เด้
เอ๊ะ
อืม
<laughs> ดีใจ
นี่เด้อปิดตัวนี้เปิดตัวนี้เด้อ
ก็งู
นี่นี่
นึกไอ้กาดอะไร
นี่ เปิดตัวนี้ อืม
โอ้ย
นี่ โอเค อ่ะไปไปนี่เจ้าไปไหว้ไป เจ้าไปไหว้หมองใดก็ไหว้เด้อไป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 เข้าในเฮือนเข้าในเฮือน
ตึกเลยโย มาจับปากีแดนน่ะ
เอาไป เอาไป่มีบ่โทรศัพท์เจ้าน่ะ
เย บ่มี
บ่มีอ่าสิเสียบใช้บัดนี้
อยากได้
เสียบหยังชาวโคมีบ่
ฮะ
อยากก็บ่มีหมดแหละ
บ่มีหมดเลย โอ้ยเนาะ
คนเฮามันจนดู
เออถ้ามันจนโอ้ย ก็เท่งใจดำแท้นี่
น้ำตาก็สร้างปากแต่
มามามาพี่เอ้ยเอ้ยมามาเข้ามาในพี่มา
คนเฮามันจน
อันนี้มียัง
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าโอ้ปลาร้าโหเด้อ เหมือนปลาแดกแล้วเจ้าอันนี้มียัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้โอ้บ่เคยกินบ่ นี่น้ำปลาเด้อ
บ่
เลย
อันนี้มียัง
ดู เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อย
น้ำมันมัน
โอ้น้ำมันน้ำมัน อันนี้มียัง
ปองป้า
เอออันนี้มียัง
ยำ
ยำยำ รู้จักคนยำยำอันนี้มียัง
มาที่อยู่ น้ำนม
น้ำนุ่ม อันนี้มียัง
น้ำตาล
โอ้ อันนี้มียัง
บ่ฮู้แหละ
โอ้เลย โอเค เอา
มา
อ่า อันนี้ไฟนี่เจ้าหาหอยไปเด้อเด้อ
เจ้า
เมื่อเจ้าหาหอยไปเด้อหาหอยไว้อยู่ใส่ก็ได้
อันห้อยก็สิ
อ่า
ลี
ปะอยู่นี่มื้อคืนน่ะมื้อเว้นอันเอื้อยไปเฮ็ดเวียกแล้วไปไว้อยู่เรือน
เรียก
เออเออไปไว้อยู่เพิ่น
เขา ถ้าไว้อยู่นี่นี่เขาก็เอาไปคือสิกวดอันลูกลี่หันมาช่วยให้
โอเคโอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่แม่ก็ไปปลูกข้าวหน้าเขาโอ้ตอนเที่ยงนี่
บ่เป็นหยังเอาไว้เอาไว้กินเด้อ
เอาไว้ก่อนนั่งก่อนลูกเอ้ยนั่งก่อนนั่งนั่งก่อนลูก
นั่งก่อนนั่งก่อน
เป็นตะกี้กาล
นั่งเออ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 
กระดาษ
อ่าอย่ากระลกกระล้นไร
แม่ก็ไปปลูกข้าวเขา ตอนสิบสองโมงพักมากินข้าวแล้วตอนแรกแม่ก็ไปตื้ม
เออ เออ
ไปแล้วตอนแรกมาเบิ่งแสงสว่างอันลูกลี่หันเอาให้บ่เห็นเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะ นี่ โอ้สภาพเฮือนพี่น้องเลยเนาะ บ่าวเตียงถึงกับ เว้าหยังบ่ออกเลยพี่น้องเมื่อเห็นสภาพเฮือนของน้องนุ่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นเคสที่หนึ่งที่ว่าครูดอย กับบ่าวลี่พาทีมงานของ บ่าวเตียงทองพี่น้องเนาะก็คือมา ช่วยเหลือเนาะก็คือเอา ข้าวปลาอาหารแห้งพร้อมทั้งเป็นไฟโซลาร์เซลล์ มาให้ครอบครัวของน้องนุ่ยเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนพี่น้องเลยเนาะ ก็สุดท้ายครูดอยก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะมีแต่คำขอขอบอกขอบใจเนาะก็คือ ทีมงานทางบ่าวเตียงทองแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจบุญจาก ช่องของบ่าวเตียงทองแล้วก็ ประธานป่องเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเอาเครื่องของก็คือข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์มาให้กับของครอบครัวของน้องนุ้ยในครั้งนี้เนาะ ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยทางสุขภาพแล้วก็ ร่ำรวยทางเงินคำเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วก็ค่อยพบกันในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดอยู่ไสก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยเนาะ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณา เพื่อที่ว่าจะเป็นกำลังใจให้กับ KruDoi ในการไปช่วยเหลือสังคมแบบนี้ต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ KruDoi ต้องกล่าวคำว่า สบายดี